ช่วยเพิ่มสาวซ้อนท้ายให้หน่อยได้ไหมครับอยู่บ้านเมียก็ด่าออกมาจ่าก็โบกอยู่บ้านเมียก็ด่าออกมาแม่งจ่ายังโบกอีก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมตะวันนะครับและวันนี้เหมือนเดิมครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปคลายเครียดในกลุ่มที่มีชื่อว่าแต่งภาพ Lightroom ซี ซี เหมือนเดิมนะครับผมและ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้ว ตบมือตบมือสิครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยครับว่าวันนี้จะมีคลิปไหนที่กระตุกต่อมฮาผมได้บ้างไปลูกสาวผมกำลังใจลอยเรียกยังไงก็ไม่ได้ยินผมอยากรู้ว่าลูกสาวผมกำลังมองอะไรอยู่ครับรบกวนช่วยผมหน่อยครับคุณพ่อครับสำหรับลูกสาวคุณพ่อครับ มีดอกกุหลาบซะด้วยไม่เคยผิดหวังกับกลุ่มนี้ ลูกเขยคุณพ่อเพียบเลยค่ะ คุณพ่อครับบอกน้องเขาอดทนหน่อยนะครับผมกำลังทำงานเก็บเงินรวบรวมสินสอดอยู่ครับอย่าแย่งผม ดูท่าแล้วคุณพ่อน่าจะได้สินสอดเยอะเลยทีเดียวนะครับ คิมิโนโตริโกนินาซิมุซารากิโต หรือว่า น้องเขากำลังมองลุงอยู่ ไม่ใช่ละลุงรักทุกคนอยากไปนั่งที่อื่นที่ไม่ใช่เต็นท์ฝากทีฮ่าฮ่าฮ่าห้องผมครับมาเฮ้ย ห่ากูก็ตกใจหมด เสาเตียงข้างล่างครับอืม คิดมากไปได้ รูปย้อนแสงแบบนี้ต้องแต่งยังไงคะสุดความสามารถแล้วจริงๆช่วยหน่อย please ถ่ายให้ใหม่ไหมครับอ๋อไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มรู้นะว่าเคสอะไรอยู่อะร้ายนะเราเนี่ยพี่ไปด้วย <laughs> อยากได้ฝนแบบรูปแรกใครทำได้บ้างขอวอนตกหนักไปหน่อยฮะ บ้าพายุเข้าแล้วมั้ง <laughs> มันจะวิ่งได้ยังไงล่ะครับทุกคนช่วยแต่งแถวจักระแร้ให้ขาวหน่อยได้ไหมคะพอดีโดนเงาแขนมันเลยดูดำอย่าแกงแรงนะอย่าแกงเขาแรงล่ะสุดฝีมือแล้วครับ <laughs> ว่าไม่เห็นแล้วครับกลัว <laughs> บ้าไปแล้วครับแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ <sighs> รบกวนช่วยทำให้ยิ้มอีกนิดนึงได้ไหมคะสวยอุ้ย <laughs> ตกใจนึกว่าซอมบี้ฮะ <laughs> บ้าแกงเขาแรงไป สวยครับ <laughs> แต่ละรูปพวกมึงก็พี่ยิ้มเยอะๆนะคะ หยอกหยอกไม่หยอกแล้วครับแบบนี้ <laughs> บ้า รบกวนลบอันนี้ออกให้ได้ไหมคะขอบคุณล่วงหน้านะคะหนูรักใครพี่ไม่รู้แต่พี่จะโอนให้หนูจนกว่าหนูจะรักว้าวเสียชัดก็มาฮะ <laughs> เสียชัดก็มาแล้วครับผมวันนี้อ๋อ ฝากพี่ๆเติมรอยสักเท่ๆให้ทีค่ะอยากดูยุคเจ็ดสิบไปเลยจ้าแฟนพี่ตู่ตู่หมูแพง <laughs> ใช่ครับตู่หมูแพงแพงจริงๆครับไม่กินละหมูกินหนูเลยได้เปล่าว้าวทำให้เพื่อนไปนั่งที่อื่นหน่อยค่ะขอแบบฮาๆเลยค่ะได้ไหมคะ <laughs> ได้ครับเกาะท้ายไปเลยสิครับสกอยลุงตู่ <laughs> ลุงข้างบ้านนะครับยังมีที่ว่างอีกไหมคะ <laughs> น้องลิงจะตกอยู่แล้ว ดูหน่อยสิครับซ้อนห้าไปเลยไหมน่ะตำรวจจับเลยนะช่วงคุยกับรัตนา <laughs> ป้ารัตนาครับรู้จักเปล่ารัตนาว่ายังไง ขอให้พระทำโทษเป็นไงนี่ยังนะ <laughs> ไม่เอานะครับหมอปลาป้ารัตนาเขาน่ารักออกอืมรบกวนช่วยทำให้ผมจักรยานอากาศแบบโรนัลโดทีครับล้มเลย <laughs> จะไปสะดุดขาลุงตู่เขาสิโอ้เกือบปากแตกแล้วไหมล่ะ <laughs> ดอกนี้สำหรับหมูที่แพง <laughs> เขาลอยลุงหัวลุงเลยครับ เจ็บไหมล่ะคราวหลังก็อย่าขึ้นเยอะแบบนี้ล่ะลุง จักรยานอวกาศไปเลยครับเหนือเหนือ เตะบนอวกาศเลยครับเจ๋งอ่ะมันมายังไงวะโอ้เอาก็ทำกันไปล้มลุกเกียกดินเกียกโคลนกันไปหมดแล้วช่วยเติมเส้นผมให้หน่อยได้ไหมคะไม่ต้องขอบคุณนะครับตั้งใจทำให้ <laughs> บ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้ทำไปได้ สุดฝีมือแล้วครับ ป้าเขาผมดกเลยไหมน่ะช่วยเพิ่มสาวซ้อนท้ายให้หน่อยได้ไหมครับแกงให้สะสมใจเลยจ้าอยู่บ้านเมียก็ด่าออกมาจากก็โบก <laughs> อยู่บ้านเมียก็ด่าออกมาแม่งจ่ายังโบกอีก เสียตังค์ไปเลยครับสองร้อยค่ากระดาษและปากกา <laughs> สองทีกำลังดีครับพี่แม่สีตังก็มาจ้าสู้ๆนะ <laughs> นั่นไงกูว่าแล้วว่ามันจะไม่พ้นลุงลุงนี่มาตลอดเลยนะฮะขับไปได้ยางแบนแล้วไหมนั่นน่ะ อ้วนมันหมูละหมูยังยังมันขึ้นอีกเดี๋ยวมันเหยียกให้เลยเนี่ย ครับผมสำหรับ Ep นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรอยากให้ผมแก้ไขและปรับปรุงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมว่าให้แก้ตรงไหนปรับตรงไหนหรืออะไรผมจะได้นำมาปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทางกลุ่มแต่งภาพ Lightroom ซี ซี ด้วยนะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Ep หน้าเราจะไปป่วนกลุ่มไหนไปคลายเครียดที่กลุ่มไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ Ep นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ